ลัทธิที่เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยพิขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใดมีถ้อยคําและความเห็นว่าบุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้วเรากล่าวกับเขาว่าถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์พูดเท็จพูดคำหยาบพูดยุให้แตกกันพูดเพอเจอมีใจละโมบเพ่งแ่งมีใจพยาบาทมีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยด้วยเมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำหรือความพยายามทำในข้อที่ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไปเมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเวน้น ให้จริงจริงจังจังกันแล้วคนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้นก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบทรรได้ดังนี้